ค่ะสวัสดีแม่ตอนเช้านะคะ วันนี้เราก็ให้หนุ่มหล่อของเราทานอาหารนะคะ เป็นผลไม้หวานๆที่เมื่อวานเนาะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ เปิดร้านขายเงียบมากๆเลยนะคะแม่จ๋า ก็หนุ่มเสียค้ำของเราก็ซื้อเองขายเองนะคะเมื่อวานแม่ควานลง60ตะกร้านะคะ ขายได้แค่2ตะกร้านะคะ ก็ให้เสียค้ำทานหมดเลย เดี๋ยวเราจะพาเสียค้ำไป ผูกที่ป่านะคะ ไปเดินออกกำลังกายทานหญ้า นะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะแม่จ๋า เนี่ยค่ะพ่อควานกำลังจะพาไปนะลูกเอาทานอิ่มก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปนะลูกเนาะ นะคะเนาะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะ เราพาหนุ่มหล่อของเรา เดินออกกำลังกายนะคะ ไปล่ามที่ป่านะคะเพราะนานแล้วที่เราไม่ได้อัปเดตนะคะ อัปเดตการเป็นอยู่ของน้องนะคะ เพราะว่าปกติตอนเช้าพ่อควานก็จะเอาลูกชายไปล่ามที่ป่าทุกวันนะคะ แต่ก็ เราไม่ได้มีเวลาอัปเดตให้แม่ๆดูนะคะ ทำไม เพื่อนหนูเยอะจังคะลูก น้องๆหมาเต็มเลยนะคะ ไปส่งพี่คำนะคะ หนุ่มหล่อของเราเดินไปถึงนู่นแล้วนะคะแม่จ๋าแต่แม่ควาน เดินตามลูกชายไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้แม่ดูไกลๆเนาะ เอาลูกไปนะคะ ไปผูกในป่านะลูกนะ เพราะว่าสักหนทางจะขรุขระนะคะแม่ควานเดินตามน้องไม่ไหวนะคะแล้วก็ ไม่สามารถจะขี่มอไซค์ได้เนาะเพราะมันกระเตะ ท้องกระแทกเนาะเพราะแม่ควานท้องเริ่มใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้แม่ดูน้องนะคะ ไปถึงไหนแล้วเนาะ บังต้นไม้หรือเปล่าลูก นู่นไปถึงนู้นแล้วนะคะ ไปกับน้องหมาซูโม่นะคะ วิ่งตามพี่ค้ำไปนะคะแม่จ๋าวิ่งตามพี่ค้ำไปนะคะ แม่ควานขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญในช่องสีดอคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ